แนะนำผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้เด้อพี่น้องจ๋า นี่คือผักติ้วฝรั่งจ้า ลักษณะดอกเขา นี่เขาเป็นดอก ดอกก็สิออกแดงๆ แบบ นี่คือผักติ้วฝรั่ง ผักติ้วฝรั่งนี่ เขาสิมีรสชาติเปรี้ยวเด้อจ้ะ น้องจ๋า รสชาติเปรี้ยว คือผักติ้วบ้านเฮาจ้ะ นี่ลักษณะใบของเขาสิเป็นยาวๆ แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ แล้วเมื่อเขาเป็นดอก เขาก็สิเป็นดอกออกสีชมพูแดงๆ แบบนี้จ้ะ ผักชนิดหนึ่งที่กินได้นะพี่น้องในประเทศเยอรมนีนะจ้า นี่จ้า ทุกประเทศก็คือสิเก็บกินกันคือกันจ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นเต็มแล้วจ้ะ ฝนตกเขาก็สิงามขึ้นมาหน่อยหนึ่งพี่น้องจ้า แต่สถานที่เก็บกะเบิ่งแต่สถานที่ไกลๆ หนทางจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ผักชนิดหนึ่งที่กินได้ ผักติ้วฝรั่งจ้า นี่จ้ะ ลักษณะใบ เหมือนใบพายล่ะพี่น้องเนาะ ก็สิว่าคือใบพายล่ะพี่น้องจ้า ลักษณะเหมือนใบพาย เขาจะแตกเกิดขึ้นเป็นกอเด้อพี่น้องจ้า เขาจะแตกขึ้นเป็นกอแบบนี้จ้ะ เมื่อเป็นดอกก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า นี่พามาฮู้จักอีกผัก อีกชนิดหนึ่งที่กินได้ในเยอรมันเด้อพี่น้องจ๋า นี่คือหญ้าเอ็นยืดตัวเมียเด้อจ้ะพี่น้อง ลักษณะใบเขาสิเป็นรูปหัวใจแบบนี้จ้ะ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ คือนี่ คือหญ้าเอ็นยืดตัวเมีย หญ้าเอ็นยืดตัวเมียเนี่ยพี่น้อง ใบอ่อนของเขานี่ กินดิบได้เด้อจ้ะ มันสิมีรสชาติมันแซ่บเด้อพี่น้องจ้ะ คล้ายๆ ผักชะพลูบ้านเฮาเลยพี่น้อง นี่จ้ะ ผักอีกชนิดหนึ่งที่แนะนำเนาะพี่น้องที่กินได้ คือผักหญ้าเอ็นยืดโตเมียเนาะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดโตเมียพี่น้อง กินดิบแซ่บจ้ะ มันดีจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้องกินยอดอ่อนๆ เด้อจ้า พี่น้องจ๋า นี่ก็มาแนะนำให้รู้จักอีกผักอีกชนิดหนึ่งที่มีรสชาติที่แซ่บเด้อพี่น้องจ๋า นี่คือหญ้าตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตนนี่มีรสชาติของเขา มันคือถั่วพูพี่น้องจ๋า นี่ เขาสิมีมือจับแบบนี้จ้ะพี่น้อง แล้วลำต้นเขาก็สิแบนๆ แบบนี้จ้ะ นี่คือหญ้าตั๊กแตน ผักที่แซ่บมันคือถั่วพูเลยพี่น้องจ๋า นี่ นี่นะ แม่แนะนำให้ผักแซ่บอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องจ๋า ที่กินได้และแซ่บจ้ะ มันมากจ้ะ ผักหญ้าตั๊กแตนนี่ นี่เขากำลังเกิดยอด แตกยอดเลยพี่น้องจ๋า นี่ กำลังแตกยอดงามพี่น้อง ดอกเขาสิเป็นสีชมพูพวงๆ เลยจ้ะ นี่ มันคือถั่วพูเด้อพี่น้อง แนะนำผักแซ่บอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องนะ จ้ะ นี่พี่น้องจ๋า เรามาเจอผักกระถินหวานนะพี่น้อง กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ เป็นหยังค่อยฮู้ว่าเป็นผักกระถินหวานเด้อพี่น้องจ๋า นี่มาสังเกตกันตรงนี้ ดอกเขาสิเกิดเป็นพวงๆ แบบนี้จ้ะ อีกคู่แฝดของเขาสิบ่เกิดเป็นจุ่มๆ แบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า ผักกระถินหวานอีกชนิดหนึ่ง สิคล้ายกันมาก แต่ดอกเขาสิเป็นเรียง เป็นเรียง เป็นพวง เขาเอิ้นยังไง ถ้าที่กินได้นะพี่น้อง สังเกตนี่ เขาสิเป็นดอกจุ่มๆ กันแบบนี้จ้ะ เขาสิบ่มีแบบเรียงลงมาคือพวงมาลัยนะพี่น้องจ้ะ มันสิมีอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายกันมากเลยจ้ะ อันนี้คือผัก เขาก็สิมีมือจับ นี่มือจับของเขา คือปลายๆ จ้ะพี่น้อง นี่คือกระถินหวานนะพี่น้อง สาวโคราชก็สิเก็บระวังนิดนึง ว่ามันอยู่ใกล้ ตำแยจ้ะ นี่น้องดูนะ เขาเทศฟองเขาก็จะขึ้นเป็นเกี้ยขึ้นมาแบบนี้ กำลังงามเลยจ้ะ นี่เด้อจ้า นี่คือผักกระถินหวาน ใบเขาสิเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีมือจับคือตำลึง สังเกตตรงดอกเด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ดอกเขาสิเป็นพวงๆ แบบนี้จ้ะพี่น้อง เป็นชุ่ม เป็นช่อ เป็นช่อเนาะพี่น้องจ๋า เขาสิอีกอย่างอันหนึ่งสิคล้ายกันมาก แต่เขาสิเป็นพวงลงมา เรียงๆ ลงมา นั่นบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ผักต้นที่กินได้รสชาติก็มันคือกันจ้ะพี่น้อง